สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 16 มีนาคม 2566 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันปรับตัวลดลงจากแรงเทขายทำกำไรทำให้ปรับตัวลงต่ำกว่า 1,900 ดอลลาร์ ลงไปแตะ 1,885 ดอลลาร์แต่ว่าช่วงคืนมีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นร้อนแรง ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,937 ดอลลาร์ปิดตลาดเมื่อคืน 1,920 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 16 ดอลลาร์ ประเด็นที่ทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นร้อนแรงก็คือเริ่มมีข่าววิกฤตธนาคารในยุโรปแล้วนะคะ ธนาคารเครดิตสวิสนะคะธนาคารยักษ์ใหญ่ชื่อดังมากใหญ่เป็นอันดับ2ของสวิสนะคะ เกิดปัญหาผลขาดทุนในไตรมาส 4 1.4 พันล้านสวิสฟรังก์นะคะเราก็จะต้องเพิ่มทุน ซึ่งมีธนาคาร Saudi National Bank หรือว่า SNB เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะตัดสินใจว่าไม่ใส่เงินเพิ่มทุนนะคะเพราะก็จะทำให้ทาง SNB เนี่ย ถือหุ้นเกิน 10% ตรงนี้ก็ถือว่าผิดกฎระเบียบของเขานะคะ สิ่งที่ตามมาตอนนี้ลูกค้าก็แห่ถอนเงินนะคะเครดิตสวิสกันด้วยนะคะ เราก็จะทำให้ทางรัฐบาลสวิสเนี่ยอาจจะต้องมีการประชุมฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือเครดิตสวิสนะคะก็วิกฤต ของธนาคารในสหรัฐเริ่มลามไปทางยุโรปแล้วนะคะก็เลยทำให้ นักลงทุนตอนนี้ก็เริ่มตื่นตระหนกกันนะคะแล้วก็ยังมองว่าทองคำก็ยังน่าสนใจอยู่ ส่วนข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อคืนนะคะตัวเลขอัตราเงินเฟ้อดัชนีราคาผู้ผลิต หรือว่า PPI ของเดือนกุมภาพันธ์นะตัวเลขก็ออกมาชะลอลงอย่างชัดเจนเลยเพิ่มขึ้น 4.6% เมื่อเทียบปลายปีแล้วก็ตัวเลขหดตัวลง 0.1% เมื่อเทียบปลายเดือนนะคะต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้เยอะทีเดียว นะคะ ชะลอลงเยอะเพราะว่าเดือนมกราคมอยู่ที่ระดับ 6% เมื่อเทียบปลายปี ส่วนยอดค้าปลีกออกมาไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะเดือนกุมภาพันธ์หดตัวไป 0.4% แล้วก็น้อยกว่าที่ตลาด ประเมินไว้ด้วยนะคะว่าจะหดตัว 0.3% หลังจากที่เดือนมกราคมนี้ขยายตัวถึง 3.2% ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ 1.45 ตันหลังจากที่วันจันทร์เข้ามาซื้อทองคำ หนักทีเดียว 1.85 ตัน สำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้นะคะก็เข้าใจว่านักลงทุนก็คงติดตามเรื่องข่าวธนาคารเครดิตสวิสกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือวันนี้ต้องดูแล้วนะคะว่าการประชุมธนาคารกลางยุโรปว่า ECB จะตัดสินใจอย่างไงเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะคือก่อนหน้านั้นตลาดก็ประเมินว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% เป็น 3.5% นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าหรืออาจจะขึ้นแค่ 0.25% หรือเปล่านะคะติดตามกัน ก็คงมีผลกับทิศทางตัวเงินดอลลาร์แล้วก็เงินยูโรด้วยนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะประกาศจำนวนผู้ขอราชการว่างงานตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะลดลง 6,000 รายเหลือ 215,000 ราย การอนุญาตก่อสร้างเดือนกุมภาพันธ์ตลาดประเมินว่าจะทรงตัวที่ 1.34 ล้านยูนิตนะคะการเริ่มสร้างบ้านเดือนกุมภาพันธ์ตลาดก็ประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นแค่เล็กน้อยเป็น 1.32 ล้านยูนิตนะคะ จำนวนผู้ขอราชการว่างงานเป็นตัวเลขที่ยังน่าติดตามอยู่ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตมองว่าทิศทางก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะคะเพียงแต่ว่าขึ้นมาเยอะบางช่วงมีแรงเทขายทำกำไรก็เป็นเรื่องปกติ นะครับในทิศทางมองว่าแนวต้านเนี่ยนะคะที่อาจจะเห็นอีกรอบหนึ่ง 1,937 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ก็แนวต้านสำคัญ 1,950 ดอลลาร์ส่วนแนวรับ 1,900 ดอลลาร์แล้วก็ 1,890 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งในประเทศ ขายออกของสมาคมนะคะเมื่อวานช่วงเย็น 31,000 บาทนะคะไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อน ในช่วงระหว่างวันเปลี่ยนแปลงถึง7ครั้งนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของทองสปอตที่ผันผวนเหมือนกันค่ะ แนวรับให้ไว้ 31,100 บาท 31,000 ถ้วนนะคะแล้วก็แนวต้าน 31,600 บาท 31,700 บาท กลยุทธ์การลงทุนนะคะในเมื่อทองเป็นขาขึ้นปรับตัวลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้ออยู่ ราคาระยะสั้นอาจจะให้แนวรับในการเข้าซื้อประมาณ 1,900 ถึง 1,905 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,890 ดอลลาร์ค่ะมีอยู่ก็แนะนำว่า Let Profit Run ถือต่อไปก่อนได้ค่ะ สำหรับ เงินบาทนะคะเงินบาทเมื่อวานทรงๆตัวอ่อนค่าลง7สตางค์ ปิดที่ 34.62 บาทนะคะทิศทางเงินบาทวันนี้ก็คิดว่าน่าจะอ่อนค่าลงเล็กน้อย นะคะ นักลงทุนต่างประเทศเมื่อวานกลับมา เน็ตบายนะคะซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย961ล้านบาทถือว่าเป็นครั้งแรกในเดือนนี้ นะคะก็อาจจะทำให้เมื่อวานเงินบาทไม่ค่อยอ่อนค่าลงมากนะคะ เงินบาททิศทางมองนะคะว่าวันนี้อาจจะ มองว่าน่าจะอ่อนค่าลงนะคะเราก็จะให้แนวรับประมาณ 34 บาท 30 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 80 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ